สบายดีคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนอีเมลเนาะเห็นไอ้น้องหอลายคนที่ว่าขอ่อยเข้ามาบ่กค่อยสอนวิธีเปลี่ยนอีเมลให้คลิปนี้ค่อยก็จะมาสอนเนาะสำหรับการเปลี่ยนอีเมลจะเป็นสิ่งที่สําคัญเนาะสําคัญบอนใดเนาะสําคัญบอนว่าถ้าหากว่าเฮาซื้อไอเดีมาจากคุนเอื่นถ้าหากเขาซื้อมาแล้วเฮาต้องจําเป็นต้องไปเปลี่ยนอีเมลถ้าหากเขาบลอกเปลี่ยนคนที่ขายให้เฮามา เขาเจ้าสามารถดึงไอดีคืนได้เนาะและคลิปนี้เขาจะมาสอนให้คนที่ยังบอลหูพิธีเปลี่ยนอ e ีเมลเนาะสำหรับใครที่ว่าหูแล้วกับบอเป็นอย่างเนาะฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามไห้แน่เพื่อจะบาพลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับใครที่ว่ายังบอลหูแล้วคลิปนี้เขามาเบ่งได้อันดับแรกเนาะให้กดเข้าไปที่ Google หลังจากนั้นให้พิมพ์คําว่า my คร r o n y เนาะพิมพ์ตามค่อยเลย my c h r a m i หลังจากเขียนไมโครนามิแล้วเนาะมันจะเด้งเข้ามานานี้ให้เฮากดเข้าไปที่บรรทัดแรก my โครน m มกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นมันจะเด้งข้ามานานี้เนาะให้เฮากดเข้าไปที่ล็อกอินแล้วมันจะเด้งข้ามานานี้เนาะหน้านี้จะเป็นหน้าสําคัญให้เฮาสังเกตเบื้งมันจะมีซองวางทำอีกจะเป็นโคดามิไอดีอีเมลเนาะ อัปเดตให้เฮาใสอีเมลของเฮาอีเมลเก้าของเฮาเนาะที่ว่าเฮาจะเปลี่ยนเป็นเมลใหม่นะเราต้องเอาเมลเก้าที่ว่าเส้นกับเกมฮันไสแล้วอันที่สองให้เฮาใสรหัสเวิร์สเ,เนาะของเฮาที่เป็นรหัสฟ้าดเบิดตัวเก้าเนะาะหลังจากที่ว่าเฮาใส่ทั้งสองแล้วให้เฮาเลื่อนลงมาให้เฮาไปสังเกตส,สติ๊กเกอร์ที่ว่าตัวตัวนี้เนาะตามลุกศรแล้วเฮามาหมายติก๊ก ตามสติ๊กเกอร์ที่ตามบกอนท่นเลยไมายติ๊กสองอันเนาะครับมันมีสองอัน็ให้หมายติ๊กสองอันกดเข้าไปเลยเนาะกดกลับเป็นมายติ๊กไว้เลยหลังจากเอาไมายติ๊กแล้วให้กดเข้าไปที่ล็อกอินแต้มันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้เนาะให้เอากดเข้าไปที่เน็กไทม์เนาะกดเข้าไปเลยหลังจากกดเข้าไปแล้วมันจะเด้งขึ้นมาหน,น,น้านี้ให้อเอากดเข้าไปที่อัปเดตอีเมลอัปเดตเนาะตัวที่สองเนาะกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นมันจะด้งเข้ามาหนานี้เนาะให้เอาเข้าไปรหัสยืนยันหกหลักเนาะรหัสอีเมลเก้าเขาต้องนํารหัสหกหลักจากอ e ีเมลเก้าเอามาใส่ตัวนี้เนาะมันจะด้งเข้ากล้องข้อความของอ e ีเมลเก้าเอาให้เอาเข้าไปเบิ้งเลยหลังจากเข้าไปเบิ้งแล้วให้นําเอารหัสหกตัวมาใส่ตัวนี้เนาะมาพิมพ์ใส่ตัวนี้เลยหลังจากได้รหัสหกตัวไปแล้วให้กดเข้าไปที่เน็กตามลูกศรเลยเนาะ จากนั้น,นมันจะเดงกั้มาหนานี่ให้เหาสังเกตเบิ่งมันจะมีช่องวางสองซองเนาะให้เหาใส่แล้วก็กรอบข้อมูลใส่่องวางสองซองนั้นให้เหาใส่อเมลใหม่ของเหาเนาะอีเมลใหม่ที่อย่างบ่ทัาได้เชื่อมกับโคโนามิหรือว่าอีเมลใหม่ที่เหาหากสมัครเข้ามาเนาะหากตังใส่แล้วก็่องวางที่สองก็ใส่คือกันเด้อถ้มันผิด ให้ใส่คกอกันกับตัวงว่างทีหนึ่งแล้วก็ให้มันทึกอีเมลต้องเป็นอีเมลที่ยังบอลนเสียงบุคคลนัมมีเนาะยังบอลไเสียงบุคคลนัมมมาก่อนหลังจากแล้วให้เลื่อนลงมาแล้วติ๊กไปที่ลูกศรเนาะหลังจากติ๊กเข้าไปแล้วกดเน็กเข้าไปแล้วมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้ให้เอาสังเกตเบื้องเนาะถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้ถือว่าเขากอบข้อมูลสําเร็จแล้วขั้นตอนต่อไปให้เขากดเข้าไปที่กล้องข้อความอีเมลเนาะ ข้อความอีเมลแล้วสังเกตเบิ้งมันจะมีข้อความของโคดมีเข้าไปให้เฮากดเข้าไปแล้วสังเกตเบิ้งจุดสีฟ้าละลายเนาะให้เฮากดเข้าไปเลยตามลูกศรหลังจากนั้นมันจะเด้งเข้ามานานนี้เนาะให้เฮาเข้าไปสังเกตเบิ้งแต่หากว่ามันเป็นแบบนี้ถือว่าเฮาเปลี่ยนอีเมลจากอีเมลก็เป็นอีเมลใไม่เนาะสำเร็จแล้วหลังจากนั้นให้เฮาเซฟ อีเมล์ไม่ของเขาเนาะให้ชื่อไว้เวลาเขาไปล็อกอินเข้าหน่วยไม่หรือว่าล็อกอิน hmm. เขาโทรศัพท์หน่วยไม่เนาะจะสบายแล้วก็ชื่ออีกอย่างก็คนที่ขายไอดีนี้ให้เขาเนาะพขาเจ้าจะบอสามารถกู้คืนหรือว่าแฮกคืนได้แล้วเนาะแล้วก็ไอดีนี้จะเป็นไอดีของเขายัางถาวรแล้วก็ข้อสองเนาะที่ว่าพระเจ้าจะสามารถแฮกเขาได้ นึ่งขเจ้าเสื่อมกับ Google Play และ Game Center เนาะถ้ามีโอกาสขอจะมาบอกวิธีเอาเกมเซนเตอรและ Google Play ออกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับไผที่ว่ามักแลือว่าถึกใจอไปเหตุแล้วได้ผลเนาะฝากกดติดตามและกดใจให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจในคะลิปต่อไปเนาะขอขอบใจ